เก่ง 6 สิ่งนี้คุณทำออนไลน์สำเร็จแน่ วันนี้การที่คุณจะทำออนไลน์สำเร็จมันแบ่งเป็น 2 part part 1คือคุณต้องรู้ในเรื่องของการสร้างตัวตนสร้าง personal brand เพราะถ้าวันนี้คุณไม่รู้ในเรื่องของการสร้างตัวตนสร้าง personal brand คุณจะขายได้ยาก เพราะคนจะจำคุณไม่ได้จำสินค้าคุณไม่ได้ 2. คุณต้องมีความรู้ในเรื่องของการทำธุรกิจความรู้ในเรื่องของธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจความรู้ที่ตอนนี้ต้องบอกว่าคนต้องการอยากจะประสบความสำเร็จเร็ว ดังนั้นจึงต้องการที่จะเรียนอะไรที่มันสั้นๆ แล้วสามารถเอาไปสร้างเงินเอาไปเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เลย ดังนั้นธุรกิจความรู้คนที่มีข้อมูล เยอะกว่าคนที่เก่งในเรื่องของข้อมูล จะทำให้เขาได้เปรียบในเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์ในยุคนี้ และ 6 สิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้และเก่งเพื่อจะทำให้คุณทำออนไลน์แล้วประสบความสำเร็จ 1. เก่งในการสร้างตัวตน วันนี้คุณต้องสร้างตัวตนสิ่งเดียวอันเดียว ให้คนจดจำไม่จำเป็นต้องไปทำให้คนรู้จักคุณเยอะ คุณแค่โฟกัสสิ่งเดียวเรื่องเดียว ที่จะทำให้คนจำคุณและรู้ว่าคุณเชี่ยวชาญในเรื่องนั้น คุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่สำเร็จได้เร็ว เช่น คุณเก่งในเรื่องของการดูแลสุขภาพ คุณก็ออกมาทำคอนเทนต์ให้ความรู้เฉพาะเกี่ยวการดูแลสุขภาพเท่านั้นก็พอในช่องของคุณ มันจะทำให้คนจำคุณได้ง่ายจำคุณได้เร็ว และทำให้คุณปังและสร้างเงินได้ 2. คุณต้องเก่งในการหาจุดแข็งของตัวเอง และใช้มันให้เป็นประโยชน์ในการที่จะทำให้คุณได้เปรียบคนอื่น ที่สำคัญวันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม เมื่อคุณทำไปแล้วคุณสร้างผลลัพธ์คุณประสบความสำเร็จจากมัน มันก็จะมีคนมาทำตามคุณ ดังนั้นคุณต้องเป็นคนที่ reinvest ตัวเองได้ คือสามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น ดีขึ้นได้ตลอดเวลา เพราะเมื่อคุณทำสิ่งไหนสำเร็จมันจะมีคนทำตาม ดังนั้นคุณต้องสร้างสิ่งใหม่ทำตัวเองให้เก่งขึ้นให้เป็นคนใหม่ หาความรู้ใหม่ๆมา คุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ทำออนไลน์และประสบความสำเร็จได้ตลอด เพราะคุณจะ reinvest ตัวเอง พัฒนาตัวเองให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม และทำเรื่องใหม่ๆ ก่อนคนอื่น 3. คุณต้องเก่งในเรื่องของการทำการตลาด วันนี้คุณต้องรู้ก่อนว่าแต่ละแพลตฟอร์มเขาสนับสนุนอะไร การตลาดก็ทำแบบไหน ยุคนี้คุณต้องรู้ว่าทุกแพลตฟอร์มสนับสนุนคลิปสั้น ดังนั้นคุณต้องออกมาทำคลิปสั้น เพื่อโปรโมตตัวเอง เพื่อโปรโมตสินค้าตัวเอง เพราะเมื่อคุณเก่งในเรื่องของการทำการตลาด มันจะทำให้คุณเข้าถึงผู้คนได้เยอะทำให้คนเห็นคุณเยอะๆ เมื่อคุณเข้าถึงผู้คนได้เยอะทำให้คนเห็นคุณเยอะ คุณก็จะสร้างโอกาสในการสร้างเงินและการขายสินค้าของคุณได้ 4. คุณต้องเก่งในทักษะการพูดออกหน้ากล้อง เพราะถ้าวันนี้คุณเป็นเก่ง และมีทักษะในการพูดออกหน้ากล้อง มันจะทำให้คุณปิดการขาย และสร้างผู้ติดตามได้ง่าย เพราะคุณจะสร้างปฏิสัมพันธ์โน้มน้าวจิตใจคนทำให้คนคล้อยตามคุณได้ 5. คุณต้องเก่งทักษะในการตัดต่อคลิป โดยเฉพาะการทำคลิปสั้นด้วยมือถือ ตัดต่อคลิปด้วยมือถือ เพราะการที่คุณสามารถที่จะตัดต่อคลิปเองได้ มันจะทำให้คุณสามารถทำคอนเทนต์ได้ทุกที่ เข้าถึงผู้คนได้ทุกที่ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็ว 6. คุณต้องเก่งในการพูดปิดการขายหน้ากล้อง เพราะถ้าวันนี้คุณไม่เก่งไม่มีทักษะในการพูดปิดการขายหน้ากล้อง มันจะทำให้คุณพลาดโอกาสในการที่จะขายสินค้าให้กับคนที่มาดูคลิปคุณ มาดูไลฟ์ของคุณ คุณจึงต้องมีทักษะในการเล่าเรื่องขายแบบไม่ขาย ทำให้คนฟังคุณอินไปแล้วตัดสินใจซื้อแบบเนียนๆ ถ้าคุณมีทักษะนี้คุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ทำออนไลน์ แล้วประสบความสำเร็จสร้างเงินให้กับคุณได้ วันนี้ถ้าคุณต้องการอยากจะทำออนไลน์ แล้วประสบความสำเร็จ คุณฝึก 6 ทักษะที่ครูไก่โต้งให้วันนี้ให้เก่ง แล้วคุณจะเป็นหนึ่งคนเลยเปลี่ยนแปลงชีวิตจากการทำออนไลน์ได้